โยดิบัสซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ มาว่าคนดูไปลุย quest กันเลยนะครับชีดโคตรโหดโคตรตรึง ไปไหนไปไหนโอเคเดินมาเจอกับท่านนายพลสักหน่อยโนตึงโนก็อตหรือเปล่า
我们正在抓紧分析实验室内的资料。太好了，等您消息。你是个成熟的队。
โอเคครับท่าน ลุยนะอันนี้เป็นเกมแบบว่าแนว เดินยิงนะครับท่านผู้ชมนะเป็นทหารเดินยิงนะครับสมัยก่อนที่แบบว่าสนุกสนุกเลยนะฮะอันนี้เขาก็กลับมาเปิดให้เล่นในภาคใหม่นะครับก็คือในส่วนของ Metal Slug Awakening นะที่จริงอะเซิร์ฟไทยเขาเปิดในส่วนของ closed beta นะท่านผู้ชมนะเปิดบน closed beta เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนไว้ในส่วนของฝั่ง Android นะท่านผู้ชมนะก็สามารถที่จะโหลดมาเล่นได้แต่ว่ามันจำกัดแค่
竞技场是战士们切磋交流的演武。
6,000 สิทธิ์ซึ่งผมอ่ะ <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ทันนะฮะในนั้นนะท่านผู้ชมนะยังไงก็โอ้ย เสียดายอยู่นะครับท่านผู้ชมนะมาโอเคเดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยนะครับไหนมันให้เราอะไรจัดของอะไรขยับไปเหรอโอเคนี่คืออะไรอ่ะ มา ลุยครับซึ่งจะเป็นในส่วนของเซิร์ฟไทยมันจะมีภาษาไทยด้วยนะท่านผู้ชมนะรู้สึกว่ามีภาคไทยด้วยใช่ไหม ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเล่นในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรวะ ฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ฝั่งประเทศจีนนี่ผมเล่นใน store จีนนะคุณดูนะโกโนดโกตรึงไป ลุยฮะ มาว่าโคโนดโคตรึงออกมาเลยฮะ ดูซิเจอใครได้อีกนี่ฮะ เดิน quest ก่อนละกันนะคุณดูนะ นี่อะไรนี่อะไรเฮ้ยอันนี้เป็น quest หลักเราหรือเปล่าคุณดูไปลุย อันนี้รับของโอเค ไหนนะอันนี้เราต้องกดตรงนี้นี่ว่าคนดูเพื่อที่จะไปในส่วนของ story นะอันนี้เป็นแบบว่าโหมด story นะที่เราจะลงไปเล่นนะครับ รับของโอเคเรียบร้อย ไปลุยเฮ้ยไม่ใช่นี่โหมด story นี่รับของคนดู <laughs> รับของรายวันนี้ว่ะ นี่ต้องกดตรงนี้มันถึงจะถูกนี่ก็เป็นในส่วนของเราเล่นถึงตรงนี้นะครับ X3 แล้วนะคนดูนะไปเข้าไปครับลุย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เย้โคตรโหดโคตรตรึง
指挥官，
ไปจ้า ลุยเลยครับเรารออะไรเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้นี่เห็นแวบๆมันคืออะไรวะ เดี๋ยวนี่เราเข้าไปเล่นกับใครนี่ฮะอ๋อเราเข้าไปเล่นกับห้องปกตินี่มาคนดู ไม่เอาเราจะไปเล่นแบบไอ้ยิงปกติเรานะ เวลาเราจะลงไปเล่นแบบปกตินะครับให้ไปมองที่มุมบนนะครับกดตัวแมปขึ้นมานะมันก็จะมีในส่วนของเจ้าตัวรูปโลกอย่างนี้ก็กดเข้าไปนะครับอันนี้ไปบอกไปเล่นแบบคนเดียวนะเล่นตามเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับนี่ผมจะไปเล่นตามเนื้อเรื่องเนาะ มันปลดมันติดล็อกอะไรเนี่ยอ๋อต้องมีพลังเกิน 16,000 หรอ โอเค นี่พลังเกิน 16,000 แม่งทำไงวะเนี่ย แสดงว่าแต่ละด่านที่เราไปเล่นมันต้องมีพลังเกิน 16,000 นะแต่ผมจะไปเล่นให้ดูด่านซ้ำด่านเดิมที่ผมเล่นนะครับมา โคโนดโคตรึงเอาว่าลุยเลยครับ ไป
Mission start!
แหลมเปรี้ยเลยแหลมเปรี้ยเลยพี่โดดครับโอ้ยเลือดไหลเลือดไหลเลือดไหลชิวๆโอ้โห โอ้โอ้เหยียบ <laughs> เหยียบทุกอันเหยียบมดไม่สนลูกใครคนดูเกินไปนะนี่ยิงไปเลยครับน้องกระโดดครับกระโดดลบชิวๆตึงๆไม่ดึงได้ไง เอาดิเอาดิ สวยครับสวยครับที่จริงเราสลับตัวได้ด้วยนะคุณดูนะ1 2อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมเล่นอยู่ในเซิร์ฟจีนนะคุณดูเนาะถ้าเป็นเซิร์ฟไทยจะแบบว่าจะมีภาษาไทยแล้วก็มีภาคไทยนะโคตรโหดโอ้ยรอเล่นอยู่นะเนี่ยเสียดายอ่ะผมแบบไม่ได้ไอ้นั่นนะคุณดูนะเขาเรียกว่า ได้ทดสอบนะครับที่จริงผมได้รับอีเมลมาแต่ผมไปเข้าร่วมไม่ทันนะคือมัน
试试小队配合，可以打出更多异常状态哦。
แค่ 6,000 คนไงคุณดูนะ 6,000 ID นะครับเพราะเสียดายจริงๆเลยนะครับ เนี่ยถ้าเจ้าของค่ายเกมดูอยู่ว่าทีมงานดูอยู่ไงก็ ขอความกรุณาด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะให้ผมได้ร่วมทดสอบหน่อยละกันเนาะคุณเนาะเจสเอาว่ามันให้ใช้ของก่อนโอเคสลับก่อน ให้ผมต่อมาคีย์บอร์ดมาโอเคใช้เลือดก่อนนะครับด็อกเตอร์ใส่กับด็อกเตอร์โคโนดโกตึง เฮ้ย จริงๆแต่ละตัวมันก็มี skill มันนะคุณนะ skill มันจะอยู่ครับนี่เนี่ย กระโดดโนตรึงนี่เป็นไงเด้งดึงเด้งดึง เดี๋ยวหน้าเอาดิเอาดิเอาดิน้อง ดิเอาดิน้องเฮ้ย skill หน่อย skill หน่อย เอาดิมาดิครับมาดิครับนี่ไงล่ะโคโนดโคตรึงไปว่าสลับตัวใหม่ครับ มันมีหลายตัวนะคุณดูนะ ถึงสมัยก่อนเลยที่เล่นนะครับทุกคนเล่นกับเพื่อนสองคนอ่ะเฮ้ยนี่บอสหรือเปล่าเชดหน้าตาโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายอ่ะพี่ มาว่า ใส่เลยดิ ใส่ก่อนได้เปรียบใส่ก่อนได้เปรียบเอาดิเอาดิ เอาดิเฮ้ย เฮ้ย ไม่ทัน
子弹时间
เนี่ยแปลงร่างนี่นะยิงปืนโนตึงโอ๊ยโอ้ยตุยเลยอุ้ยตุยเย่เลยคนดู What the fuck ตุยเลยเหรอแค่นี้ตุยเลยเหรอ
多吃点儿。
นี่เนี่ยเอาครับโอ้โหโดน skill ทีเดียวตายเลยเหรอวะ โอ้เลือดมัน8แท็บคนดู8แท็บอะโหโคตรนะ หล่อจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระโดดครับหลบตึงๆไม่ได้กินพี่ดอกน้องบอกเลยฟาดสักหน่อย เฮ้อ อุ้ยตายเลยเหรออุ้ยโดนทีเดียวตายเลยนะคุณลุงกี้นี่ อะไรวะ อยู่สักหน่อยนี่เด้งเด้งเด้ง โอ้ตัวอ้วนผมมาละน้องหนูตัวอ้วนตัวอ้วน ดอกละพันนะโคตรโหดโคตรแรงโคตรตรึงโคตรอันตราย วับโดดลบได้ครับชิวแล้วจำได้เฮ้ยเฮ้ยมันโดดสองต่ออุ้ยเกือบตายอุ้ยเกือบตายโอ้โห โอ้โหเกือบตาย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 โอ้ยลุ้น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  มาดิมาดิโหลดศูนย์ก่อน นี่มันแยบมันแยบว่าหมัดนักแยบหมัดนักแยบเหรอหมัดนักแยบแต่กูจะคงนักเยสเฮ้ยเราเล่นเราเล่นคนดู มาดิมาดิแรงนั่นน่ะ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 สวยสวยโคโนดโคตรึง skill สักหน่อยครับ นี่เป็นไงล่ะตุยเย่ครับคนดู เอาว่าเอาว่าโหดโพดโหดโพดโคตรึง มาคนดู มาว่าลุยกันต่อเลยนะครับคนดูนะ นี่ผมทำการแบบว่าขุดแร่สักหน่อยนะแร่โนตรึงโนก็อต <laughs> ไปไปไปโอเค ไปต่อกันเลยนะครับ มันให้ไปฝั่งไหนฝั่งนู้นใช่ไหมโอเค let's go boy ไปครับ รออ๋อมันให้อ๋อมันต้องมีพลังถึง 9,000 ก่อนนะท่านผู้ชมนะ พลัง 9,000 เลยเหรอพี่โอ้โห 9,000 นี่เยอะอยู่นะทีมเรามีเท่าไหร่ 6,400 ใช่ไหมโอเคเราต้องไปอัปเกรดนู่นนี่นั่นอีกนะท่านผู้ชมนะให้แบบว่า เจ้าตัวค่าพลังของทีมเราเนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับมาเดี๋ยวเราจะออกไปอัปเกรดสักหน่อยนะท่านผู้ชมนะ โกโนดโกตรึงไปครับกับเท้าเราก่อนนะคุณดู โอเคคนดูมานี่เราจะทำการแบบว่าปรับสักหน่อยนะครับนี่ เปิดขึ้นมานะครับเอาอัพปืนใช่ไหมเดี๋ยวโทษ ตรงนี้ต้องเลือกตรงนี้ใช่ไหมนี่เขาจะมีสมุดอัพเลเวลปืนนะท่านผู้ชมนะ นี่ผมก็อัพไปไกลแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นตาม quest สักหน่อยนะเป็น quest ใหม่นี่ก็มันให้เราเล่นดันถึงเลเวล17นะท่านผู้ชมนะมันให้เราเล่นถึงเลเวล17นะครับ ตาม quest ไปก่อนนะครับไป let's go อันนี้รับของสินะ ทำตาม quest สักหน่อยนะครับโอเคไปลุยอันนี้แบบเล่นออนไลน์เล่นกับคนอื่นนะท่านผู้ชมนะเล่นได้นะครับนี่เราลุยด่านนี้นะ ใช้ไก่30ตัว stage 2โอเค let's go ลุย มาว่าลงคนเดียวเลยเหรอ นี่อันนี้รอครับรอนะครับรอคนอื่นลงมาด้วยนะ <laughs> อันนี้เรา damage 2,800 นะท่านผู้ชมนะตัวนี้ตัวเดียวนะครับเราต้องเลือกตัวที่เก่งที่สุดออกมานะครับ เฮ้ยเพื่อนเรามาแล้วว่าโอ้ damage 4,000 เชดโอ้โห damage 3,000โอ้โหมีแต่โหดๆนะเนี่ยดูจากทรงแล้วไปพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับกดเลยหนุ่ม รอมันกดก่อนไอ้พวกนี้ อ้าวออกทำไมอ่ะ เอามันออกทำไมอ่ะปะโถเอ้ยมันต้องเองก็กดสิวะเมื่อกี้ โธ่ อันนี้ก็อยู่ในระหว่างรอคนมาเพิ่มนะครับมี damage 4,000 กับ damage 2,000นั่นเรารอก่อนนะครับเราต้องแบบเอาตัวที่ damage ไม่เวอร์นะไม่งั้นมัน นี่ประมาณนี้นะครับกดเลยกดเลยเพื่อน กดเลยกดเลยร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย บอกมัน ready นะครับ ready ready อ้าว เฮ้ย มือถือผม ready ไป ลุย โอเค มาแล้วว่า อันนี้เป็นแบบโหมดออนไลน์นะคนนะโคตรโหดโคตรตรึงนะพี่ สำหรับใครที่แบบรอเล่นเซิร์ฟไทยนะครับเขาก็บอกมาแล้วนะครับว่าเปิดทดสอบช่วงนี้นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็อาจจะต้อง รอนะครับถ้าเอาแบบเซิร์ฟแบบอย่างเป็นทางการนะเลยนะท่านผู้ชมนะ แบบเปิดอย่างเป็นทางการนี่ต้องรอก่อนนะเพราะเขาเพิ่งจะในส่วนของ closed beta อยู่ ไปมายิงมอนครับ ยิงพวกทหารนี่โคตรโหดโคตรตึงอันนี้เล่นกับ เล่นคนอื่นนะท่านผู้ชมนะเอาว่าเราจะเลือกตัวหนึ่งที่ damage เยอะที่สุดเข้ามานะครับนี่ใส่สักหน่อยใส่สักหน่อย เชดโคตรโหดโคตรตึง นี่ ใช้พลัง skill ยิงรัวได้นะครับคนดูโคตรโหดโคตรตึงโคตรโหดโคตรตึงนะพี่ เอาว่าลงมาดิครับลงมาดิครับลงมาดิครับอ้าวร่วง ถ้าร่วงเราเลือดลดนะเพื่อนบอกก่อน ไป โดดไปครับ เอาดีเอาดี ไอ้พวกนี้มันกันไฟ อุ้ย เอาดีเอาดี ยิงสักหน่อยคนดู โดดครับโนตึงโนก๊อตนี่ไงล่ะโชว์พลิ้วโชว์พลิ้ว โชว์พลิ้วโชว์พลิ้ว เอาดีเอาดีใส่ skill ให้เพื่อนสักหน่อยนะผมว่านะต้องใส่ skill ให้เพื่อนแล้วอย่างนี้ เด้งเด้งดึงดึงต้องเป็น skill heal ให้เพื่อนเอ้าเพื่อนเราตุยคนดูเพื่อนเราตุยแล้วมันเกิดใหม่ได้ไม่เป็นไรเพื่อน รอนะครับรอนี่ผมยืนเดียวอยู่ยืนเดียวอยู่ ปั๊บเลยครับ คนดู เดี๋ยวมันต้องชุบด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดิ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  ตัวเรามันตัวโหดนะครับคนดูมันฮิวได้นะครับตัวเราอะ <laughs> มันเลยเกรียนนะเวลาเราแบบเข้าบวกเข้าอะไรนะคนดูนะ เชดเอาดิก็มาดิครับก็มาดิครับพี่นี่รอบนี้ได้เจอบอสแล้วนะน้องเอาเล่นดีๆนะเว้ยบอสมันโหดนะบอกก่อน You really lonely แอกคำน้อยในบ้านนินจูในเห็บยูฮานมี เอ็มยังไว้อินไนรู มาลุย นี่นี่นี่ยูโนก็ตัวตึงก็ตัวตึง skill หน่อยละกันเด้งดึงเด้งดึงชิวๆหน่อยละกันมาดิครับก็มาดิครับน้อง ลืมครับยิวให้เพื่อนเราก่อนนะ ยืนยิงยืนยิง ว้า easy easy โอ้ยยืนยิงชิวโคตรตัวเราโคตรชิวอ่ะเรื่องมันติดแถบนะไอตัวนี้จะตัวหุ่นยนต์ปลาหมึกปลาไหลเนี่ยดูนะ อ้าวหลบได้ครับน้องยืนโอ้โหยืนซอย <laughs> ซอยที่อร่อยคือซอยจุ เฮ้ยจะตุยจะตุยจะตุย ยิวยิวหน่อยยิวหน่อยยิวหน่อยเจ๊สวย มันไม่ได้เล็งเรานะโชคดีที่มันไม่เล็งเราเฮ้ยอย่าลากหาดิ กูจะตุยกูจะตุยอ้า รอครับรอเกิดรอเกิด รอเกิด10 วิ จริงๆเพื่อนเรามันชุบได้นะเพื่อนมันชุบได้นะครับ มา พี่มาแล้วครับน้อง เฮ้ย skill โอ้โห skill อะไรวะชนกระจกกลางไอ้นั่นตุยเลยว่าคนดูโดนก็ไปทีเดียว เอาดิ warp แม่ง warp ข้ามได้ด้วย โอ้โดนอุ้ยเกือบตุยเกือบตุยเย่ ยิวก่อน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  ยิวเลยนะครับเปิด ulti เลย ulti เราเป็นอมตะชั่วคราวโคตรคู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะตายจะตายจะตาย อ้าวเป็นไงล่ะยิวให้เพื่อนสักหน่อย อันนี้ ulti เราแม่งโคตรโหดอะคนดู มีโดนัทหมุนด้วยปิ้วๆเชดเอาว่ะตุยเย่ครับ วุยแรง up เลยได้อะไรวะเนี่ยได้เหรียญ4เราเลือกมานะท่านผู้ชมนะเลือกมาเฮ้ย ซุป เปิด ให้หมดเปิดให้หมดเปิดของ มันเป็นกล่องของนะครับนี่ได้คอพวกนี้มาใช้งานนะท่านผู้ชมนะ เอาอีกสักอันหนึ่งไหมไม่ได้กดออก เอาว่าเอาว่า โคโนดโคตรึงกดย้อนออกมานะฮะ นี่นะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเจ้าตัวเกม Metal Slug Awakening นะตอนนี้ก็เปิดทดสอบในส่วนของเซิร์ฟไทยไปที่เรียบร้อยนะครับใครที่ได้รับสิทธิ์ทดสอบก็อย่าลืมไปเล่นดูนะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปสำหรับไปลงทะเบียนทดสอบในส่วนของเซิร์ฟไทยอันนี้มันเป็นเซิร์ฟ เซิร์ฟจีนนะครับท่านผู้ชมนะผมเล่นอยู่ในเซิร์ฟจีนเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปสำหรับวันนี้พี่โค้งตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อหนุ่มเด้อโกโดดโกตรึงไปละจ้า bye จ้า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย